กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมมิสเตอร์หมึกครับผมและคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว unit ระดับ Mythic อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือ Malware นะครับผมสำหรับตัวนี้โอกาสในการออกอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมไม่ได้สุ่มได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะลองกดสุ่มดูเล็กๆน้อยๆนะครับผมเผื่อว่าเราจะมีโอกาสได้อัปเกรด G Toilet กับเขานะครับก่อนอื่นก็ต้องเพิ่ม speed boost speed boost ในการสุ่มกันก่อนครับผมเรามีอู้เก้าสิบหกขวดเลยเหรอครับเนี่ยจะว่าไปเรามี super luck นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นกดมาเลยครับจากนั้นทำการสุ่มทีละสามนะครับผมเพื่อนๆสาม สอง หนึ่ง let's go มาครับโอ้ยโอ้ยตกใจหมดเมื่อกี้มันเหมือนค้างอยู่ตรงอัปเกรด G Toilet อะ <laughs> ผมคิดว่าแต่สุ่มทีเดียวได้เลยเอ้ยมา legend สักตัวก็ยังดีครับผมไปต่อนะครับอีกสามอ่ะฮัลโหลเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสุ่มได้อีกสามไม่ใช่เหรอโอ้โหไม่พอนะครับผมเขาเจ็ดร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นเปิดทีละกล่องก็ได้นะครับผมอืมอย่าหยุดตอนแรกนานได้ไหมหยุดตอนแรกนานทีไรแล้วแบบว่าเหมือนหลอกเราอะ <laughs> เหมือนเขาหลอกเราเฮ้ยจีจีไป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  legend มาอีกหนึ่งครับเพื่อนๆได้อยู่ไปเร็วเฮ้ยผมว่ารอบนี้เราได้แน่นอน G Toilet นะครับเพราะว่าเขาหยุดอยู่ตรง Legend หยุดอยู่ตรง Legend นั่นหมายความว่าเราจะได้ G Toilet เปล่าหรอกได้ Legend อีกตัวไหนๆเราก็ได้พวกเขามาแล้วเพราะฉะนั้นรีวิวสามตัวในคลิปเดียวเลยนะครับผมก็จะมี Glitch Toilet ที่เป็นระดับ Epic นะครับไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มเติมนะครับผมมี status ดังนี้ครับ ดี พี เอส เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย ครับ อัพ max หกพัน ครับผม damage หนึ่งร้อย อัพ max หนึ่งพันห้าร้อย รัศมีการโจมตี สามสิบ อัพ max เจ็ดสิบ โอ้โหถือว่าดีนะเป็นแค่ระดับ Epic เองนะครับผมในส่วนของ cooldown เริ่มต้น ศูนย์จุดห้า อัพ max ศูนย์จุดสองห้า นะครับถัดมาก็จะเป็น Athena ที่เป็นระดับ Legendary นะครับผม ดี พี เอส สามร้อยเจ็ดสิบห้า อัพ max หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ damage สองร้อยห้าสิบ อัพ max สามพัน ครับผมรัศมีการโจมตี ห้าสิบ อัพ max เจ็ดสิบ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด อัพ max ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมมีในส่วนของ passive แล้วก็มี skill ด้วยแต่ว่าเราจะต้องปลดล็อกเลเวลเขาก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปฟาร์มเวลก่อนนะครับผมมาดูตัวถัดมากันที่เป็นระดับ Mythic กับ Malware นะครับผม ดี พี เอส เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย อัพ max สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ damage หนึ่งพันห้าร้อย อัพ max สองหมื่นสองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับผมรัศมีการโจมตี สามสิบห้า อัพ max ห้าสิบ ครับ cooldown อยู่ที่ หนึ่ จุดสองห้า อัพ max หนึ่งวินะครับผมในส่วนของ passive นะครับแล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยใช้งานได้ดีผมเอาไปทดลองมาแล้วก่อนหน้านี้เพราะว่าจะต้องฟาร์มเลเวลเพื่อทำการปลดล็อก skill นะครับผม skill ของเขานะครับผมจะเป็นการยก toilet ขึ้นไปนะครับผมเหนือฟ้าเหมือนกับต้านแรงโน้มถ่วงนะครับถือเอาไว้เป็นเวลาสามวิแล้วก็ถึงจะปล่อยลงพื้นนะครับก็เป็นเหมือนกับการ stun toilet นั่นเองนะครับเรามาเริ่มจากกิจกันก่อนครับใช้เงินในการเรียกมาใช้งาน สองร้อยห้าสิบ ผมจะวางเขาไว้บริเวณตรงนี้และนี่คือ character ของเขานะครับผมโอ้โหโมเดลเหมือนมากนะครับ character พร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีสุดเท่แบบนี้เลยนะครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง สองร้อยนะครับผมกดอัปเกรดเป็นเลเวลสองมา character ของเขามีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไม่เอ่ยเหมือนเดิมใช่ปะโอเคในส่วน character คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันเวลสุดท้ายเลยนะครับผมเพราะว่าโดยปกติพวกระดับ Epic ระดับ Legendary ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคงั้นอัปเกรดจากเลเวลสามไปเลเวลสี่เลยนะครับผมใช้เงินสี่ร้อยครับและจากเลเวลสามไปเลเวลเมื่อกี้เลเวลสองมาเลเวลสามนี่หว่าโทษทีครับทุกคน <laughs> ตาลายไปหมดแล้วตอนนี้จากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมอัปเกรดไปเลเวลสี่มาและจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงิน หนึ่งพัน ครับเขาจะ max อยู่ที่เลเวลห้านะครับในส่วนของรัศมีการโจมตีเนี่ยครอบคลุมเกือบทั้งหมดนะแต่ไม่ทั้งหมดนะครับผมเหลือนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับแผนที่นี้พวกจุดโค้งตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆขยับมาวางด้านหน้าใช่ป่ะตรงนี้เขาก็จะตีไม่ถึงนะครับผมเหลือแค่ตรงเนี้ย แบบทางโค้งนิดเดียวครับไม่เป็นไรให้อภัยได้นะครับผมทีนี้ผมกลับมาอัปเกรดตัวฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งครับถ้าเรานำ unit ตัวนี้ไปเทียบกับพวกระดับ epic ที่ให้สุ่มฟรีตามตู้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่า โอ พี มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น damage รัศมีการโจมตีแล้วก็ cooldown นะครับทุกอย่างทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะครับเรามาดูตัวถัดมากันดีกว่านั่นก็คือ Athena บุตรแห่งอันเทมิสไม่ใช่นี่คือ Athena ที่ว่าเป็นร่างทีวีนะครับเพื่อนๆทีวีแถมมี speaker ด้วยวางไว้เอ่อตรงนี้ดีไหม น่าจะตรงนี้แหละผมว่าตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับจะเป็นการปล่อยพลาสมาออกมาจากหน้าจอแล้วเหมือนกับการยิงปืนใช่ไหมยิงปืนเหมือนกับกระสุนพลาสมาเลยนะครับผมโอเคอัปเกรดนะครับจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองใช้เงิน หนึ่งพัน ครับ character เขามีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไหมไม่น่าจะมีใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมจากเลเวลหนึ่งยันเลเวลสุดท้ายครับจากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงินในการอัปเกรด สองพันห้าร้อย ครับกดอัปเกรดไปเลเวลสามมาจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงินในการอัปเกรด สี่พัน ครับ จากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงินในการอัปเกรด เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลห้านะครับผม max อยู่ที่เลเวลห้าเหมือนกันกับระดับ epic ที่ว่าเป็น Glitch Toilet ตัวนี้เลยอะ เลเวลห้าเท่ากันเลยนะเพื่อนๆ แถมรัศมีการโจมตีก็เท่ากันอีกด้วยนะครับผม แต่ว่าต่างกันในเรื่องของ damage นะ damage เนี่ยต่างกันและอย่างหนึ่ง Athena เขามี passive กับ skill นะครับผม แต่ว่าระดับ Epic Glitch Toilet ไม่มีนะครับ มาดูอีกหนึ่ง unit ที่ผมพร้อมภูมิใจนำเสนอไม่ใช่ Cosmic แต่เป็น Mythic ครับผมนี่คือ unit ที่รองจาก Cosmic นะครับ อัปเดตนี้ไม่มี godly นะเพื่อนๆ หมายถึงว่า godly ที่อยู่ในกล่องสุ่มนะครับผมไม่มีนะ มี Mythic กับ Cosmic นะครับผมโอเค ผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ครับ ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน พันห้าร้อยสำหรับ Malware unit ตัวนี้นะครับผมและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผมจะเป็นการปาถังสลับกับปาก้อนหินนะครับ และถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าก้อนหินกับถังที่เขาปาออกไปเนี่ยมันทำ damage ต่างกันนะครับผมถังเนี่ยจะเหมือนกับการทำ damage แบบ splash น่าจะ splash เลยแหละ แต่ว่าก้อนหินเนี่ยเหมือนจะเป็นตีปกตินะครับผมตีปกติที่ไม่ใช่ splash เดี๋ยวผมต้องลองดูตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะครับ ผมต้องขายตัวนี้ทิ้งก่อนเพื่อนๆจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับผมโอเค เห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้เขาปาก้อนหินนะก้อนหินมันจะเป็น damage เดี่ยวเดี๋ยวลองดู wave นี้ก็ได้นะครับผม wave นี้น่าจะเห็นชัด ตัวเล็กมาปั๊บ ปาไป อันนี้เป็นถังอยู่ถังอยู่นะครับผมเอาติดแต่ถัง ติดแต่ถังครับผม อ่ะก้อนหินเมื่อสักครู่เดี๋ยวก้อนหินก็ splash เหรอ เพราะว่าโดนสองตัวพร้อมกันอ๋อโอเคก้อนหินก็ splash ครับทุกคน ผมจำผิดโทษทีนะครับ ทีนี้เรามาดูตอนอัปเกรดกันบ้างนะครับ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง สองพันห้าร้อย ครับ ผมกดอัปเกรดเป็นเลเวลสองมา character เขาเหมือนเดิมใช่ไหม character ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมในส่วนของความสามารถครับ เราต้องวางตัวนี้กลับคืนไม่ได้ เดี๋ยว toilet หลุดนะครับ แล้วก็ auto skip มาครับผม เงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลสองไปเลเวลสามนะครับ อยู่ที่ สี่พัน ครับ ผมกดอัปเกรดเป็นเลเวลสามครับผม จากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงินในการอัปเกรด หกพัน นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กดอัปเกรดเป็นเลเวลสี่มาเอ้ย เมื่อสักครู่เหมือน character เขาเปลี่ยน หรือเปล่า เพราะว่าเราอัปเกรดแล้วแบบว่าจังหวะโมเดลเขาเหมือนแบบรีอะ หรือไม่ผมก็คิดไปเองนะ อันนี้ดูยากแฮะ พอเป็นตัวดำๆแบบนี้แล้วสังเกตยากมากนะครับ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าอยู่ที่ หมื่น นะครับผม อัปเกรดเป็นเลเวลห้ามาและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลห้านะครับ ในส่วนของ skill ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะกดใช้ skill ให้ดูนะครับ และนี่คืออะไร อย่าบอกนะว่าก้อนหินที่เราปาออกไป bug ชัดเจนครับผม bug อยู่กลางถนนเลย เออ อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดถึงไปเลยนั่นก็คือเรื่องของ limit ครับผม unit ตัวนี้เป็นแค่ระดับ mythic เองแต่ว่ามี limit นะเพื่อนๆ limit ของเขาเนี่ยวางได้แค่สี่นะครับ ถ้าผมอยากจะวางตัวที่ห้าไปปุ๊บไม่ได้แล้วเห็นไหม วางได้แค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายนะผู้พัฒนาเขาอาจจะมองว่า skill ของเขามันโกงเกินไปนะครับผมอะไรประมาณนั้นถ้าวางเยอะๆมันก็เหมือนกับการยกบอสได้รัวๆนะครับผมบอสแทบจะไม่ได้ขยับเจอ stun รัวๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะเป็นในรูปแบบประมาณนั้นนะเรายังไม่ได้เห็น skill กันเลยนะครับผมพวกตัวถึกๆยังไม่ออกมาเลยอะส่วนใหญ่ออกมาก็เจอจัดการหมดแล้วนะครับผมพวกตัวเล็กๆเนี่ยรอแป๊บนะครับเพื่อนๆอ้ามาแล้วนี่โอเคเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งฮึบกด skill ไปครับนี่จะเป็นการยกให้ลอยแบบนี้เห็นไหมตุ้มแล้วก็ร่วงลงมานะครับผมทำ damage ด้วยนะ เตรียมตัวรับมือกับบอส wave สุดท้ายครับผมเพื่อนๆ Necromancer Toilet นะครับผมผมขายตัวนี้ทิ้งเลยก็ได้มั้ง เราขายเปลี่ยนเป็น Legend อีกหนึ่งนะครับผมเพราะว่า Mythic วางไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ Legend กับ Mythic สิบห้าตัวจะไหวไหมมาดูกันผมจะต้องกด skill แบบเร็วๆหน่อย พอเข้ามาในเส้นรัศมีการโจมตีปุ๊บต้องกด skill ยกเขาเลยนะครับผมจะได้ยื้อเวลาเอาไว้ได้นานๆ เอ้า มีการหยุดแล้ว skill ก่อน ร้ายกาจได้เนี่ยบอสยกโอ้ยยกแล้วแบบไม่ติดบอส เฮ้ย ดันมาติดตัวเล็กงานเข้าแล้วเราเสีย skill ฟรีเลย เหมือนจะหลุดเลยนะครับ เฮ้ยทุกคนหลุด หลุดเพราะว่าลูกน้องเขานะครับผมโอ้โหแต่ว่าทำ damage ไม่มากเพราะฉะนั้นถือว่าได้อยู่ แต่ผมจะต้องขายตรงนี้ทิ้งแล้ว ต้องขยับตำแหน่งแล้วนะครับผมให้มาช่วยตรงนี้แทนโอเคโอเคเฮ้ยเออหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าโอ้โหเหลือห้าสิบ เหลือห้าสิบ บอสไมเคิลแจ็คสันอย่านะหยุดก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งขยับนะครับบอสโหดมากอะทุกคน เดินตันเราแบบรัวๆเลยนะครับผมกระพริบตาเดียวเท่านั้น <laughs> เอาไม่อยู่ครับเราเจอตันหนักเกินไปต้องมีตัวล้างมาช่วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนจากตัวล้างไปเลยไปเป็นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับผมเอาเป็นว่านี่คือรีวิวของ unit ใหม่ทั้งสามตัวนะครับเพื่อนๆถามว่าใช้ได้ดีไหมก็ใช้ได้ดีนะแต่ว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของ limit เท่านั้นเองนะครับโดยภาพรวมและคลิปนี้ก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ